ข้อมูลบอกว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยเพิ่งจะเสร็จได้แค่ สอง เดือน เพิ่งจะเอาอุปกรณ์เครื่องจักรต่างๆ มาลงได้แค่ประมาณ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี่เอง
There. It is the largest and oldest oil.
Visible throughout much of Southern California after an explosion at the largest refinery on the West Coast.
Inside the facility, rushing to get out as firefighters and emergency crews rushed in to fight the flames.
ด้วยเหตุนี้มาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยจึงได้ถูกกำหนดขึ้นมา ซึ่ง Non-Destructive Testing หรือ เอ็น ดี ที คือการทดสอบด้วยเทคนิคไม่ทำลาย เป็นหนึ่งในวิธีการตรวจสอบค่าความปลอดภัยของโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคอุตสาหกรรม โรงงาน อาคาร รวมไปถึงระบบขนส่งต่างๆ เพื่อหาร่องรอยบกพร่องที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โดยใช้หลักการทางฟิสิกส์ในการทดสอบได้หลากหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการทดสอบด้วยรังสี คลื่นเสียง การทดสอบโดยการใช้สารแทรกซึม การใช้อนุภาพแม่เหล็ก รวมถึงการตรวจสอบเทคโนโลยีขั้นสูงรูปแบบต่างๆ เช่น Acoustic Emission Computerized Radio Phased Array Ultrasonic Test X-ray Corer Tube Inspection เพื่อยกระดับการตรวจสอบให้มีความละเอียดเพิ่มขึ้น รวมไปถึงการนำเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัยมาใช้ในการทดสอบร่วมด้วย ซึ่งค่าแสดงผลต่างๆในการทดสอบ จะเป็นตัวชี้วัดมาตรฐานความปลอดภัยการใช้งานของอุปกรณ์ในโครงสร้างนั้นๆ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นจุดเริ่มต้นของการทดสอบด้วยเทคนิค เอ็น ดี ที ในประเทศไทย โดยบริษัทไทย เอ็น ดี ที จำกัดมหาชน หรือ TNDT ได้เข้ามาเป็นผู้สร้างมาตรฐานความปลอดภัยในภาคอุตสาหกรรมเป็นรายแรกในประเทศไทย โดยเริ่มจากการตรวจสอบความปลอดภัยให้กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีความเสี่ยงสูง ต่อการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง เช่น โรงกลั่นน้ำมัน โรงแยกก๊าซปิโตรเคมี ผู้ประกอบการท่อลำเลียงน้ำมันและก๊าซ ทั้งบนบกและทางทะเล รวมไปถึงโครงสร้างอาคารขนาดใหญ่ เราตระหนักอยู่เสมอว่าธุรกิจด้านการให้บริการเป็นธุรกิจที่มีส่วนรับผิดชอบต่อความปลอดภัยในชีวิต ทรัพย์สิน และสิ่งแวดล้อมโดยตรง ดังนั้น กฎหมาย ข้อกำหนดในมาตรฐานต่างๆ รวมถึงจรรยาบรรณทางวิชาชีพ และหลักธรรมาภิบาล จึงถูกนำมาใช้เป็นแนวทาง และหลักปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ด้วยความมุ่งหวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทุกชีวิต เพื่อให้ทุกคนใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยในทุกขณะ บริษัท TNDT จึงให้ความสำคัญในการสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ เพื่อส่งต่อความปลอดภัยให้กับทุกชีวิต โดยการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพให้ทีมวิศวกร โดยวิทยากรที่มีประสบการณ์จากต่างประเทศ เพื่อให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ความเชี่ยวชาญ และให้มีคุณสมบัติครบถ้วน ตามข้อกำหนดในมาตรฐานสากล ภายใต้การรับรองมาตรฐานจากสถาบันที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน และเรายังพร้อมด้วยบุคลากรที่พร้อมจะเป็นที่ปรึกษาให้กับกลุ่มลูกค้าทุกภาคส่วน TNDT เราพร้อมจะก้าวต่อไปข้างหน้า จะไม่หยุดคิดค้นและพัฒนาศักยภาพของเราในทุกๆด้าน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ว่าเราสามารถให้บริการด้านความปลอดภัยได้อย่างทั่วถึงในทุกภาคส่วน และมุ่งมั่นสร้างสรรค์เทคโนโลยีต่างๆ ที่จะไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม เพื่อสร้างคุณภาพ มาตรฐานให้กับทุกชีวิตในสังคม ได้อยู่อย่างมั่นคงและปลอดภัย